สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปชิมขาหมูใต้ทางด่วนกัน ว่าแล้วก็ไปกันเลย และแล้วเราก็มาถึงร้านขาหมูใต้ทางด่วนในตำนาน ร้านนี้มีชื่อว่า ร้านนายต๋องขาหมู ตามสโลแกนของร้าน รสชาติติดดาว ราคาติดดิน เนี่ยทุกคน ราคาจานละแค่ 40 บาทเองนะ แถมทางร้านยังให้เราตักข้าวได้เองด้วยนะ จุกๆกันไปเลย ตักได้เลย ฟรีไม่อั้น โอ้โห เนื้อเน้นๆ หนังนุ่มๆกันเลย อดใจไม่ไหว เราก็เลยสั่งพิเศษมาตั้ง2จานเลยนะ เนี่ย มาแล้ว ว้าว น่ากินใช่ไหมล่ะ มีไข่ต้มไข่แดงเยิ้มๆด้วยนะ หืม เนื้อขาหมูชุ่มฉ่ำมาก แทบจะละลายในปากกันเลยทุกคน โอ้โห ทั้ง texture และสีสันของขาหมู ยั่วน้ำลายสุดๆเลย แทบจะอดใจไม่ไหวกันแล้ว โห โห น่ากินมากๆเลยอ่ะ ว่าแล้วก็ขอไปตักข้าวก่อนนะจ๊ะ พิกัดร้านอยู่ใต้ทางด่วนหนามแดงบางพลี ถ้ามาจากเส้นศรีนครินทร์ให้เลี้ยวเข้าซอยเส้นหลังวัดหนามแดง ขับรถตรงมาเรื่อยๆจนกว่าจะมองเห็นทางด่วน จากปากซอยน่าจะประมาณ 2 กิโลเมตร ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะจ๊ะ เอาละนะทุกคน เราจะชิมแล้วนะ โอ้โห ดูสิ ขาหมูฉ่ำมาก งับ หืม เนื้อละลายในปากกันเลย เพื่อนๆ อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆ เราเสกขาหมูลงท้องเราไปหมดแล้วนะ เนี่ย ดูสิ เกลี้ยงเลย วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ